ถ่ายวิดีโอแน่เลย ตลอดมันอะตลอด ถ่ายวิดีโอเอา สัมภาษณ์พี่ต๋อง
สัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์เขาไม่ได้ถ่ายรูป
เก๊กทำไมล่ะ
เขาสัมภาษณ์เขาไม่ได้ถ่ายรูป
สัมภาษณ์หยังก็บ่บอกเนี่ย
เอาบอกไป
วิดีโอบ่
เออ
โอ้ผมมีความประทับใจมากครับที่มาครั้งนี้มันคุ้มซะจริงๆนัดแรกเราแพ้ครับนัดที่สองเราเสมอนัดที่สามเราชนะ มันเป็นตามสเต็ปเลย เอาเป็นว่านู่นดูสาวๆ
ตองตอง
หลบคือดอกเป็นยังไงคะพี่ต๋องไปทั้งชัยภูมิมาทั้งกาฬสินธุ์รู้สึกยังไงคะ ไม่มีอะไรเลย อนาคตไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีเลย ถ้าคนกดไม่กด
ไม่ตอบไม่ตอบมามา
พอแล้วแหละ